นี่คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณที่ไม่ควรพลาดใครที่คลั่งไคล้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณบอกเลยร้านนี้ทำถึงโบราณของแท้ต้องใส่กุ้งแห้งปรุงรสมาแบบจัดจ้านทางร้านใช้มะนาวแท้กลิ่นหอมฟุ้งเลยทุกคนวัตถุดิบทำเองทุกอย่างกระเทียมเจียวกากเจียวพริกขั่วเองกลิ่นหอมฟุ้งขนาดลูกชิ้นยังทำเองเลยทุกคนอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณเจนกร้านตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนวัดบางฉลงนอกเลยนะทุกคนก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งเสิร์ฟมาคู่กับน้ำซุปกระดูกหมูบีบมะนาวเล็กน้อยเพิ่มความจี๊ดจ๊าดเส้นเล็กนุ่มหนึบต้มยำแห้งทำโคตรถึงเข้มข้นโคตรอร่อยบะหมี่น้ำต้มยำโรยกากเจียวจุกจุก เมนูนี้โคตรชอบเย็นตาโฟต้มยำเครื่องแน่นเข้มข้นสะใจข้าวหมูทอดแดดเดียวแจ่วปลาร้านี่ต้องลองและยังมีของกินเล่นอีกเพียบเลยนะทุกคนลูกชิ้นย่างทำเองทาเนยมาชุ่มๆราดน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดน่ากินมากเกี๊ยวทอดกรอบชุดละยี่สิบมาเติมความสดชื่นด้วยน้ำลำไยสดเนื้อลำไยจุกจุกเย็นฉ่ำชื่นใจไอติมทุเรียนโคตรดีเนื้อทุเรียนเยอะมากโคตรอร่อยและทางร้านยังรับทำข้าวกล่องอีกนะทุกคนเด็ดขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้ว